สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่เผยตำแหน่งผู้เล่นของเลสเตอร์ที่ต้องการเสริมแกร่งก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ เบรนแดน โรเจอร์นะครับกำลังมองหาการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จะยังมีการตัดสินใจบางอย่างก่อนเกมแรกของฤดูกาลใหม่การเตรียมความพร้อมสำหรับลุยศึก Premier League และก็เวทียุโรปของเลสเตอร์กำลังจะเริ่มขึ้นอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด จบลงไป ซึ่งตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลสเตอร์กำลังที่จะมีข่าวลืออย่างหนาหูว่าสโมสรนั้นใกล้ปิดดีลสองผู้เล่นคนสำคัญนะครับอย่างบูบาการิ สุมาเร่กองกลางของลิวแล้วก็ออชชอนเอดูอาร์กองหน้าของเซลติกในขณะที่เลสเตอร์นะครับมีฤดูกาลที่น่าจดจำด้วยการคว้าถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรถึงแม้ว่าผู้เล่นของทีมจะมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่หลายคนและส่งผลกระทบต่อการพลาดโควต้าลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยความพ่ายแพ้กับสเปอร์ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งมีบางตำแหน่งนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนว่าใครจะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกของทีมในเกมแรกของฤดูกาลใหม่ทั้งยูริ เตลมองแล้วก็ Wilfred Ndidi กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งกองกลางในขณะที่ Jamie Vardy ได้รับความหวังว่าจะได้เป็นตัวจริงลงล่าตาข่ายให้กับทีมต่อไปไม่ว่าจะเป็นบทบาทกองหน้าคนเดียวหรือลงพร้อมคู่หูอย่าง Kelechi Iheanacho แต่ก็ยังมีส่วนอื่นๆของเลสเตอร์นะครับที่จะมีความไม่แน่นอนมากขึ้นนี่เป็นเพียงสี่ตำแหน่งและการตัดสินใจของเบรนแดน โรเจอร์เกี่ยวกับพวกเขาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เริ่มกันที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายการอำลาทีมของคริสเตียนฟุต เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลทำให้ลุคโทมัสแบ็กซ้ายดาวรุ่งเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้เป็นเพียงคนเดียวในตำแหน่งนี้ ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจบฤดูกาลได้อย่างน่าประทับใจโดยทำประตูแรกใน Premier League ด้วยการยิงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ลุคโทมัสกลายเป็นตัวเลือกแรกในฤดูกาลหน้าและเจ้าหนูต้องแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งของเขากับ Timothy Castagne ที่สามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้เช่นเดียวกันถึงแม้จะไม่มีประสิทธิภาพมากนัก ทางตำแหน่งแบ็กขวาในขณะที่ James Justin ยังคงฟื้นตัวจากการบาดเจ็บที่เข่าในระยะยาวช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลและเลสเตอร์นั้นตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการเซ็นสัญญาคว้าตัวไรอันเบอร์ทรานแบ็กซ้ายของเซาท์แฮมป์ตันแบบไม่มีค่าตัวซึ่งแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้มีประสบการณ์อย่างมากมายในตำแหน่งนี้ด้วย ต่อมาตำแหน่งแบ็กขวาด้วยการบาดเจ็บของจัสติน ดูทำให้ในตำแหน่งแบ็กขวาเนี่ยต้องแย่งชิงกันระหว่าง Timothy Castagne และก็ Ricardo Pereira แม้ว่าปีกซ้ายอย่างมาร์คอัลไบรตันก็สามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้เมื่อจำเป็นทั้งคาสเตเย่และเปเรรา สามารถพิสูจน์คุณภาพของพวกเขาแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเปเรราในช่วงปรีซีซั่นที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ส่งผลต่อความฟิตซึ่งอาจจะทำให้การตัดสินใจยากลำบากสำหรับผู้จัดการทีมอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ โดยเปเรรานะครับเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเลสเตอร์ก่อนได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วและไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้อย่างเต็มที่ก่อนสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนคาเตเย่เป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกของเลสเตอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับ Premier League ได้อย่างลงตัวและสามารถยิงประตูแรกให้กับทีมในนัดที่พบกับเวสต์บรอม และทำให้เขาสามารถสร้างความประทับใจต่อไปในช่วงการแข่งขันยูโรกับทีมชาติเบลเยียม ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ระบบการเล่นที่โรเจอร์ตัดสินใจเลือกนั้นนะครับอาจจะมีการต่อสู้ตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กในแผงแบ็กโฟร์โดยมี Jonny Evans เป็นหนึ่งในมันสมองของทีมโดยมี Çaglar Söyüncü และก็ Wesley Fofana อยู่ด้านหลังของเขาทั้งสองฝั่ง ในขณะแผงแบ็กทรีนะครับในแนวรับน่าจะประกอบไปด้วยทั้งสามคนนี้แม้ว่าการเซ็นสัญญาใหม่นะครับเพื่อเพิ่มการแข่งขันให้กับตำแหน่งแนวรับมากยิ่งขึ้น ต่อมาตำแหน่งปีกขวาการกลับมาของฮาวิบลานะครับสู่ความฟิตจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาลใหม่แต่เลสเตอร์นั้นก็ยังขาดทางเลือกในตำแหน่งริมเส้นเนื่องจากบรามีแนวโน้มที่จะเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายส่วนมาร์คอัมเบรตันหรือ Ayoze Perez ก็สามารถลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้ในรายของเปเรสเนี่ยยังสามารถลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและทำผลงานได้ดีกว่าตำแหน่งปีกที่เขาถนัดด้วยซ้ำซึ่งตำแหน่งริมเส้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตกเป็นเป้าหมายแรกๆของการเสริมทัพในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้และผู้เล่นเนี่ยเข้ามาใหม่อาจจะกลายเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมก็เป็นได้ สำหรับข่าวต่อมาเวสต์มอร์แกนและก็คริสเตียนฟุก ฮีโร่ระดับ Premier League ของเลสเตอร์อำลาสโมสรเนื่องจากเลสเตอร์ปล่อยผู้เล่น เก้า คนหลังจากจบอันดับที่ ห้า ใน Premier League และพลาดโควต้าลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง ปีติดต่อกันซึ่งเลสเตอร์พร้อมโละเก้าแข้งออกจากทีมรวมถึงแฟนบอลตัวเต็งอย่างเวสต์มอร์แกนและคริสเตียนฟุกทั้งคู่เนี่ยต่างเป็นตำนานของสโมสรหลังจากเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการนำพาเลสเตอร์คว้าแชมป์ Premier League เมื่อปี สองพันสิบห้า และ สิบหก ที่ผ่านมา มอร์แกนประกาศเกษียณอายุจากการค้าแข้งด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปี เขาลงเล่นให้กับเลสเตอร์มากกว่า สามร้อย นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจาก นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เมื่อปี สองพันสิบสอง ด้วยค่าตัว หนึ่ง ล้านปอนด์ เขาได้รับโอกาสในการลงสนามนัดสุดท้ายก่อนอำลาสโมสร ด้วยการเป็นหนึ่งในแข้งของเลสเตอร์ที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ Premier League ตลอดจนเล่นฟุตบอลทั้งแชมเปี้ยนลีกและก็ยูโรปาลีก ส่วนฟุกนั้นนะครับเป็นฮีโร่ของสโมสรอีกหนึ่งคนที่ลงเล่นให้กับเลสเตอร์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด เขาย้ายมาจากซานเก้เมื่อปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา และเป็นส่วนสำคัญของทีมในการคว้าแชมป์ Premier League โดยลงเล่นทั้งหมด สามสิบหก นัดในฤดูกาลนั้น สำหรับผลงานชิ้นดีของฟุกจะถูกจารึกไว้บนกำแพง ในวัย สามสิบห้า ปี หลังจากที่เขาลงเล่นให้กับลีกไปเพียง เก้า เกมในฤดูกาลนี้ ส่วนมอร์แกนลงเล่นไปเพียง สิบ นัดในทุกรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนาทีสุดท้ายของเขากับเกมเอฟเอคัพนัดชิงชนะเลิศ ด้วยชัยชนะของเลสเตอร์เหนือเชลซี ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับที่รับการปล่อยตัวส่วนใหญ่เป็นแข้งเยาวชนของทีม ไม่ว่าจะเป็นฮาซิม อับดุลไล เดมซี่ อาร์ลจอน ดานิเอล จอห์นสัน เลตัน เอ็นดูกู ดารัส โอคอนเนอร์ และก็แมตตี้เจมส์ ก็ถูกปล่อยตัวเช่นเดียวกัน โดยจะเล่นเพียง สิบห้า เกมในลีกให้กับเลสเตอร์ในช่วง หก ฤดูกาลหลังสุด ซึ่งเจมส์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นส่วนสำคัญในการเลื่อนชั้นเข้าสู่ Premier League ของเลสเตอร์ เมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่พลาดฤดูที่คว้าแชมป์ด้วยปัญหาการบาดเจ็บรบกวน แต่เขาเนี่ยได้รับการยืมตัวไปเล่นในบรานซิลีและก็โคเวนทรี ทั้งหมดนี้นะครับคือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ตลาดการซื้อขายนักเตะก็กำลังจะเปิดขึ้นแล้วนะครับ แฟนบอลของเลสเตอร์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตลาดการซื้อขายนักเตะที่กำลังจะเปิดขึ้น ว่าอยากจะได้ใครมาเสริมทัพนะครับ แล้วก็เพราะเหตุผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับข่าวในช่วงนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยนะครับก็จะได้นำเสนอส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะ และก็นักเตะที่เชื่อมโยงกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้รับการติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของตลาดการซื้อขายนักเตะของสโมสรเลสเตอร์อย่างใกล้ชิดนะครับ แฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไรในอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับแอดมินก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ